ใส่หมอใส่สั่นละมันเสีย หนึ่งสอง
เอาไว้เฮ็ดบุญ เออแล้วนอนแล้วนอน
ก็ว่า
พันหนึ่ง
พันหนึ่ง
อืม
โอ้โหเอ้ยสั่นเลยสั่นเออเออจอยใส่กระหง
เต็มแล้วมันเต็มแล้ว
ใส่กระหง ใส่เสีย มือขวาเออสั่นละ เออลากกลับไปลากกลับไป เดี๋ยวมันจะไปเป่า
เต็มแล้วนี่ อืมปานไหนสิเฮ็ดบุญบัดนี้ มันเต็มแล้วนี่นะบ่มีบ่อนใส่แล้วตัวนี้นะ อืมอืมเออเออ เดี๋ยวสิได้ซื้อตู้มาใส่ใหม่ เออนานนาน เต้นกี่เลยนาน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 จ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้าโย <laughs>
เออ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 เสียไหมเนี่ย เออเออสิเออ
ซื้อไหมซื้อไหม
นั่นน่ะเสียไหมเออไปไว้ งานให้กินแบบที่ไปเออไปหมดไส้เขาอ่ะ
อืม
แต่
ซื้อกระด้งมาใหม่เพิ่นอยากได้กระด้ง นี่น้องนุ่นนี่อย่าลืมเนี่ยมาวางไว้นี่ ให้ถูพื้น
เอาว่าเอาสิมาเอามาตากกันมันหนึ่ง เป็นได้ตู้เย็นน่ะ
เอามาพึ่งใส่แดดบ่
เอาไปเล่นไว้
กินข้าวกับหยังโอ้กินหลายๆได้แม่ เออน้องกินน้ำแน่
คุณหัวกินข้างมัน
สร้างวันของกินน้ำตัวละยายกินบ่เบิดได้ล่ะ
มันเลิกเลย
เฮียกันเนาะ กินน้ำใหญ่อยู่บ่นี่ปลาดุกนี่
เอ้ยแม่ก็กินกูบ่เต้นกูบ่เต้นกูบ่เต้น กูบ่เต้นน้ำมันกูบ่เต้นน้ำมันกูบ่เต้นกูบ่เต้น
นี่ฮะ แล่นี้ได้ผ่ากระไร พี่เพื่อ
แบบนี้มัน
ให้กูให้กูเบิ่งว่าว่าขอขอกระแล่นี้
เอากระด้งมาเขาสิตาก เอาแล้วจมให้ลูกล่ะ กินกิน
เดี๋ยวที่บ้านก็มีมัน
อืมอ่า
เดี๋ยวที่บ้านหลวงที่บ้าน
ว่ากัน
ตาคือเบิ่งว่ะ
เออเขาให้ทั้งสี่สิบอืมเขาให้สี่สิบพอแล้วเขาให้หลายแล้วซ้ำนั่นนะเขาให้หลายแล้วสี่สิบนั่น
นางไง ไม่แล้วไปจ้ะ
อืม
เบิ่งว่าดีเลยว่ะ
โอ้ยเราเน่าหนาวตัว
ค่าเจ้าหญ้าก็เก้าบาท
นาน
เบิ่งว่าก็เก้าบาท
เออ เขาให้เท่านั้นดีแล้ว
ว่าบางทีก็ขอไก่
เออนาน เขาให้เราสี่สิบแถมเราได้กินผลไม้ปานไหน
หาซื้อ
<laughs> ไม่เดี๋ยวหมดหนัก
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าว่าเกลียกับน้องบากัน
สั่งมันเลย
<laughs> เกลียกับน้องอย่าแย่กัน ห่อน เอาเรือ
ตอนเย็นนี้ก็ไลน์อาบน้ำแต่งตัวหล่อๆมาคนจะดูเยอะๆเออไม่
เขาไม่หรือบอก นะ
ทำไมไม่ยอมหนีออกจากห้องนี่
เก่ง
ได้ตังค์
สุขภาพกันไล่สดได้ต่างกว่าศูนย์จุดสิบหกเหรียญกับส่งของคันได้แบบลาย
น่าเห็นไหม
คนเบื้องเป็นผ่าน
น่า
นี่มาเบิ้งคอยกอดธนาคารได้ซื้อนี่ถ้าฮอตร้อยเหรียญละทอนได้
มวนปะยัง
สำเร็จอภิษ
เย้ได้ตังค์
นี่วงเงินถอนร้อยเหรียญ
เฮ็ดจั่งใดอีกแปดสิบเก้าสิบ
ให้แล้วก่อน
นี่มาดูคนเบิ้งสุขายนี่คนให้สิบหกเหรียญได้ห้า
เขาไลฟ์กันเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง
อันนี้ไลฟ์แป๊บเดียว
ได้จะมองเดียว
เขาไลฟ์เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเขาถึงได้เงินกันเอาละ
มันขึ้นกับคนช่องของคันนี่
ก็รู้แล้วก็ต้องไลฟ์ไปไลฟ์มาเขาถึงส่งของขวัญให้เตียงอยู่ดีๆก็รื้อเอามาจากตรงนี้ เอา
คนดูหนึ่งล้าน
สบายดีพี่น้องก็นี่
สวัสดีครับ
มาดิค่ะ
เออ ฝากพี่น้องน้ำเน่ให้ไปเบิ่งในดัดติ๊กตอกน้ำ
บาบา
หาเพิ่นส่งของขวัญหาเพิ่นส่งขี่จะก่อนมาให้ฟาดขี่มาให้ในเด้อซั่นเออ
เบิ้งปิด อาไปตรงมาดู
ไปไปสิพาไปในเมือง
แล้วพ่ออาบน้ำว่าได้สามเหรียญสามจุดแปดเขาต้องไปแลกเอพีทยังอีกยังอีกถ้าให้ยังบ่ได้แลกพอมันเป็นของการของการสี่สิบกว่าเซนต้องไปแลก
ไปแลกที่ไหนล่ะ
แลกนี่นี่แหละเนาะพีท
ไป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 อาบน้ำแต่งตัวไม่เถ่าจากเด็กจานนะ
จะอีหยังที่จะไปเนาะ
บอกพี่ติ๋มก็สิไป
เพชรสะสมสี่สิบเอ็ดจากอีหยังไปวันนี้คือบ่ซื้อ
พี่ติ๋ม ไปซื้อหมอนมาแล้ว
โอ๊ยอย่ามาโป้นทำไปเองรถอย่ามาบอกกันนะ
ไปสิพาไปกินก๋วยจั๊บคำคูณ
บ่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 ไปรถ หิวข้าว
อิ่มเนาะ
อะไรหิวข้าวมันไม่ได้หิวข้าว
หิวข้าวนี่ไม่ได้หิวข้าว
นั่นเหรอแลกเปลี่ยนนะพีทมาดูมาดู
เย่
ไปบอกแม่เฒ่าไปไม่บอกไม่ไม่บอกแม่เฒ่า
ดอกไม่เอา
ไปบอกแม่เฒ่าเล่าเอาบ่ไป
สำเร็จ
ลูกเคยบ่ไปเด้อ
อาจจะก็ไปนั่นที่ล่ะ
บ่
เงินเหลือศูนย์จุดหนึ่งบาท
แล้วก็มาดู
สิมาหาเออ จะเมารถแล้วบัดนี้ รองเท้าฉันทำไมมาไว้ตรงนี้ล่ะทำไมไม่เอาไว้ในซันให้สวยๆนี่เห็นบ่มีสัตว์นี่เดสัตว์รองเท้า
เขาบ่เห็นเขา
โอ้ขอเจ็บไปไว้บ้านพุ่นอยู่นี่
ยังเหลืออยู่
เออซื้อสัตว์รองเท้ามาคือคือ
คนนึกว่าอีหยัง
พอซื้อดีๆ พอเลี้ยวสัตว์รองเท้า
พอบ่ได้แหน่งเด้
เออ เฮ็ดคือคือเนาะ
ตลกเนาะ อ้าวมันใจบ่ได้เดี๋ยวก่อน
เอาข้าวยัดเข้าไป เออเอียงเอาทั้งคางที่ล่ะ เอียงที่ล่ะ
พี่ เพื่อนต้องหา
เออ
ตลกเนาะ มันไว้รองเท้า
มันจะได้อย่างละอันจังซี่โอ้ยอย่างละอันเท่านั้นมันคูหน่อย โอ้ยบ่หาตรงโปกอย่าไปหาซื้อมาเด้อพี่น้อง
อันเนี้ย พี่ก้อยสร้างเอา
คุณซ่าย
เป็นสายสร้าง
ข่อยบอกให้สร้างดีๆมาสร้างอีหยังมาแนวจั่งซี้
มาแล้วก็ฮัก
พี่ให้เขาเฮ็ดจั่งซี้นี่
มาแล้วก็ฮักลุย
โอ้ยเดี๋ยวจักสามมื้อดอกหาส่งมาคือของเล่นเปลืองเงินเปลืองทองอะสิซื้อก็ซื้อดีๆมาโลด
เรียบร้อย คุณสายน้องสายอืม
ส่งให้เขา ให้เงินก็น่าโอ้
เฮ็ดคือคือโอ้ยเฮ็ดดีๆก็บ่แล้วจักอันมันเฮ็ดจั่งใดมาเนี่ย
เขาคิดว่ายัง
สั่นรองเท้า
จะต้องส่ง
อันอยู่เรือนพุ่นของเจ้าก็ไปยัดไว้ในหูนั่นในสั่นน่ะ
มาฮักเลย
รู้แล้วส่งแต่ว่า
ก็ซ่อง
มันฮักมันแหก
เราไม่
ซ่องไหนมันดีก็จะยัดใส่ตัว
ไปสอนไม่อยากได้ตังค์หรอก
ไปไปหาเปิดแอร์พุ่น
ถ้าติดสอน
หานั่งแอร์เย็นๆพุ่นเฮา
ถ้าติดสอนเหมือนได้นะ
อืม ถึงบ้านแล้วพี่น้อง ถึงบ้านแล้วถึงลูกสาวนี่ล่ะโทรหาแม่บุญชูเองเด้อแม่เพราะว่าลูกสาวโทรเล่นนำแม่โทรถามข่าวสบายดีบ่ อืม พายายไปซื้อหมอนซื้อเสื่อมาใส่บ้านแล้วก็ อันซื้อมาใส่เอาไว้เฮ็ดบุญ
เจ๊ตัง
ไม่เราต้องไลฟ์สดใหม่ให้ได้ได้กว่านี้
เราไลฟ์สดสิบเอ็ดตรงนะ เราพักก่อนกินน้ำก่อน
ทำความสะอาดบ้านเช็ดกระจกกระจกเรียบร้อย
เดี๋ยวแต่เต้นเพลงแม่
ยายอยู่ไสล่ะ เอาเพิ่นให้เอาพัดลมไปให้เพิ่นอีก อืม พาไปซื้อของซำนี้มาแล้วก็เมื่อยละ
อ๋อปวดหัวกินหัว
เจ้าอันเมารถติ อิหยังคือเปิดพัดลมบ่ถือกัน
ปินปินปินโอ้ มันปิน
อืม มันถือเราอยู่บ่มันบ่ถือเราด้วยน่ะ
ชื่อ
บ่ จะเบิ่งแดดข้างนอกพี่น้อง ร้อนมากนะ เรากินข้าวกับปลาแล้ว โอเคค่ะพี่น้อง นี่พยายามยามจะเปิดให้จะปิดมุงลวดให้น้ำพร้อมเพราะว่าญาติแมงไหม้มันสิเข้ามายุ่งแมงไหม้ โอ้ยคักนี่อันอิตาลีอันโรมกรุงโรมเอาฮอดไม้แง่หูมาใส่ เฮ็ดบาปเนาะ
เอียงหน่อย
กรุงโรมว้า
เอียงนะนะ
นี่ว่ะ กรุงโรมประเทศอิตาลีนี่นะ
กรุงโลง
เออประเทศอิตาลีอันนี้หอเอ็นพิซซ่านี่นะ
พี่ก้อยเออ
ข้อยถือมาจากต่างประเทศพุ่นเดะนี่ ข้อยไปเที่ยวนี่นะ ข้อยเลยถือมา
กรุงโลง
มันเป็นโลโก้คือจั่งคืออันอัน อันอิหยังก่อนวัดอิหยังก่อนอยู่ สะหวันนะเขตเห็นไหม สะหวันนะเขตที่คนไปไหว้เยอะๆนะนะ
ทาปะเนาะเอีย
ไม่ใช่ธาตุพนมที่อยู่สะหวันนะเขตนะ
ฝากเอียงโอ้โห
เออพระธาตุอีหัง พระธาตุอีหังพระธาตุโพน แล้วก็พระธาตุอะไรนะที่อยู่บ้านเจ้านะ ไปทางเซโปนนะ
ประธานเซฟนประธานทางลาว
เออกับพวกนี้ คือกัน
คือกัน
ไม่คนไปเหมือนเยอะไปเล่นไปเที่ยวเยอะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวมรดกโลก
อืม
เออ เนาะพี่น้องเนาะนี่นะ ก็มี กรุงโรม
แมนที่บอกคุณสารจอยนางแก่ง
ฮะ
สารจอยนางแก่ง
นี่ดิ
จอยฮะจอย
เอากระตะกี้กระจอยนี่ไปหมอนเข้าขากัน ขาหมออีแดงนี่นะ โอเคเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแฮง
ต้นกระบองเพชรก็มี
พอกันคลิปหน้า
ต้นกระบองเพชรของปลอมพี่ก้อย